สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ ยามเย็นๆค่ะ วันนี้แดดยังออกอยู่เลยนะคะ ก็พามาเข้าสวนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ หลังฝนตกนะคะ แล้วก็จะพาชมแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ได้นะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะใครว่างๆก็แวะมาชมได้ค่ะช่วงเย็นๆนะคะ มีไม้มาแบ่งด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าทันจะมีชุดมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะนี่จะเป็นพระยาโคตะบองนะคะพระยาโคตะบอง เดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ดูนะคะ ตัวนี้สวยมากใบแข็งนะคะนี่ใบนี้จะเล็กลงนิดนึงเพราะว่าเพิ่งออกดอกไปนะคะสำหรับพญาโคตะบองนะคะ สีออกโทนแดงนะคะ ตัวนี้โทนเลี้ยงนอกตู้ดีนะคะ ใบแข็งเป๊ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหลวงปู่อ่ำจะให้ไปต้นลูกนะคะ จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เวลาโตจะกัดประมาณนี้นะคะ ตอนเด็กจะสีเขียวเลยทั้งใบนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพระยาสุรเสนนะคะ สวยมาก อันนี้คือกัดแล้วนะคะนี่ใครสนใจนะคะ ต้นนี้มีหูนะคะ ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นไซส์มีหัวนะคะสำหรับพระยาสุรเสนค่ะ ต่อไปเป็นพระพันวษาแดงนะคะ พระพันวษาแดง อันนี้นะคะหนูให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ พระพันวษาแดงนี่ค่ะ แดงสวยนะคะ อันนี้จะเป็นขุนศรีคชคงนะคะ ขุนศรีคชคงไม้ใบยาวค่ะ อันนี้ใครรับนะคะ มีสองน่าจะมีหัวแล้วนะคะ หนูไม่แน่ใจว่ามีหัวใหญ่หัวน้อยนะคะ มีสองใบ อันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ ใครตามหาอยู่เป็นไม้กาสีนะคะ ขุนศรีคชคงค่ะ อันนี้จะเป็นเหลืองนะคะ เป็นเหลืองเงินทองนาคนะคะ ไม้เหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลืองเงินทองนาคค่ะ สีแจ่มมาก มรกตสยามนะคะ ใครอยากได้เพิ่มเติมนะคะ เป็นไม้ใบยาวสีออกเขียวเปิดนะคะ เม็ดแดงทั่วเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ มรกตสยามค่ะ อันนี้ไม้โทนแดงนะคะ ใบใหญ่มีชื่อว่ากระเจะจันนะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ กระเจะจันค่ะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่มงคลนะคะ ไก่มงคล อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละเอาไปแปดสิบบาทนะคะ ไก่มงคลค่ะ น่าจะออกชมพูนะคะ ใครกำลังตามหาสะสมตับไก่อยู่นะคะ อันนี้แพ็คคู่เลยนะคะ ก็จะมีไม้เก่าหนึ่งชนิดนะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดสีแล้วก็สาวารินนะคะ ได้ต้นแบบต้นคู่ไปเลย อันนี้ขออยู่ที่ราคา เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทแพ็คคู่คุ้มๆเลยอันนี้จะเป็นปีกนางฟ้านะคะเป็นไม้โทนขาวเหมือนกันปีกนางฟ้าจะอ่าคล้ายๆกวนอิมนะคะตัวนี้จะเป็นตัวหายากก้านจะออกสีสายบัวนะคะปีกนางฟ้าให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเท่านั้นปีกนางฟ้าค่ะอันนี้เจ้าฟ้ากุ้งนะคะเจ้าฟ้ากุ้งให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเจ้าฟ้ากุ้งอันนี้มีจำนวนอยู่นะคะเผื่อใครอยากได้ไปทำกอใบแข็งสวยนะคะเนี่ยค่ะเจ้าฟ้ากุ้งนะคะต้นละหกสิบค่ะสีชมพูชมพูนะคะนกน้อยนำโชคนะคะใบผิวๆสวยๆเลยนกน้อยนำโชคให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะอันนี้จะเป็นไม้เก่านะคะชื่อพระยาจักรีนะคะพระยาจักรีอันนี้จะลงหัวแล้วนะคะหัวน่าจะแบบว่าปานกลางเลยนะคะตัวนี้นี่ค่ะป้ายสวยๆใครสนใจนะคะพระยาจักรีไม้ป้ายบอนเก่านะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายสวยคุ้มมากนะคะต้นนี้ไม้หายากค่ะแถมมีหัวแล้วนะคะเอาไปทำจำนวนได้หรือว่าเอาไปทำกอก็ได้ค่ะอันนี้มัจฉานุนะคะมัจฉานุอยู่ในตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะใบเขาจะนี่เป็นพุ่มหมอกข้างแบบนี้นะคะเวลาเข้ากอสำหรับมัจฉานุนะคะวันนี้หนูให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะมัจฉานุค่ะอันนี้สวยมากนะคะจะออกลูกไม้ใบหนาเลยนะคะเป็นสีออกแดงเลือดหมูนะคะแดงเลือดหมูใครสนใจนะคะลูกไม้แดงเลือดหมูหนูขอเจ็ดสิบบาทนะคะคุ้มมากสวยนะคะตัวนี้ไก่สุดสงวนนะคะใครรออยู่อยากได้หนูเจอหลงมาหนึ่งต้นนะคะอันนี้เขาจะกัดในชมพูนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะมีหัวเรียบร้อยอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหกสิบบาทนะคะไก่สุดสงวนค่ะอันนี้กอสวยมากเป็นเจ้าจักรพรรดิตัวเก่านะคะอันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยเป็นแบบไม่ด่างนะคะตัวเก่าเขาจะไม่ด่างอันนี้มี โอ้มีสี่ต้นเลยนะคะในกระถางอีกอันหนึ่งเพิ่งแทงนะคะตีว่าสามแล้วกันนะคะไม่รับรวมหน่ออันนี้ใครสนใจนะคะเจ้าจักรพรรดิตัวเก่านะคะอันนี้กอเลยขอหกสิบบาทนะคะคุ้มมากมีหัวแล้วค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้แดงนะคะลูกไม้แดงสีสวยนะคะอันนี้ขอห้าสิบบาทเป็นรหัส อ่าออ่างแล้วกันนะคะแดงออ่างกวนอูนะคะกวนอูอันนี้มีสองต้นคู่นะคะไม้พวกนี้เริ่มมีหัวสร้างหัวกันหมดแล้วนะคะใครสนใจกวนอูนะคะต้นนี้ขอห้าสิบบาทนะคะเป็นใบยาวสีแดงนะคะใครอยากจะเอาไปปลูกแบบว่ากับกวนอิมก็ได้นะคะเขาเป็นไม้คนละสีแต่ว่าทรงใบเหมือนกันนะคะ ตาระแม่กุสุมานะคะตาระแม่กุสุมาอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะมีหลายต้นนะคะในกระถางใครสนใจตาระแม่กุสุมาจะเป็นชมพูออกพาสเทลนะคะขอบเขียวอันนี้ให้ไปต้นละเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะคุ้มมากเพราะว่ามันมีหลายต้นในกระถางแถมมีหัวแล้วนะคะโอกาสแทงหน่อเยอะค่ะตัวนี้นี่มันเริ่มมีหน่อน้อยๆแทงมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะใครถามหาอยู่นะคะนางวารีนะคะนางวารีไม้เก่าเหมือนกันนะคะนางวารีวันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะเจอหลงอยู่ในป่าเนี่ยค่ะก็ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะนางวารีเริ่มจะระกัดสีมาบ้างแล้วนะคะอ่าต้นนี้ก็สวยนะคะหนูจำชื่อไม่ได้ค่ะเป็นบอนเก่านะคะมีหน่อเรียบร้อยอันนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะบอนเก่าโทนออกส้มแสดนะคะขอเป็นรหัสฮอนกคูกค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะสวยมากเลยอันนี้กัดสีเรียบร้อยนะคะนี่ใครชื่นชอบไก่แดงนะคะมีหัวแล้วต้นนี้นะคะวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะให้ไปแปดสิบบาทนะคะไก่แดงค่ะอันนี้พระยาพานทองนะคะไม่ได้มาแบ่งนานเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้หัวเหมือนกันมีสองต้นในกระถางนะคะตอนนี้ใครสนใจพระยาพานทองนะคะสีจะออกไปทางโทนชมพูเข้มๆนะคะให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะพระยาพานทองค่ะอันนี้จะเป็นมหาราชานะคะมหาราชากาสีเรียบร้อยนะคะอยู่กระถางเดียวกับกันหาชาลีนะคะนี่มีสามต้นในกระถางนะคะอันนี้ใครสนใจนะคะได้กันหาชาลีด้วยได้มหาราชาด้วยนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะคุ้มมากนะคะเพราะว่าได้กันหาชาลีต้นเดียวก็คุ้มแล้วแล้วมหาราชากัดเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดาวเพียงดินนะคะดาวเพียงดินให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับดาวเพียงดินเขาจะเป็นไม้เก่านะคะมีจุดแดงกระจายทั่วพื้นใบพอโตขึ้นนะคะสีก็จะกัดแบบว่าพื้นออกส้มๆแดงๆด้วยนะคะอันนี้จะมีชื่อว่าบุญรักษานะคะบุญรักษาเป็นไม้กัดเม็ดชมพูนะคะนี่บุญรักษาต้นนี้นะคะขออยู่ที่เอาไปหกสิบบาทนะคะสำหรับบุญรักษาค่ะ นพศูนย์นะคะวันนี้เจอมาหนึ่งต้นนะคะนพศูนย์อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะนพศูนย์ค่ะสวยมากนะคะใบเขาจะผิวๆด้วยตัวนี้เขาคือตัวผ่าแผงมาจากนพเก้านะคะอันนี้จะเป็นยักษ์นะคะใครสนใจยักษ์อันนี้เป็นกูเปลันฟอร์มกอนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะใครสนใจยักษ์กูเปลันฟอร์มกอกระถางนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะสองร้อยเก้าสิบนี่หน่อกำลังแทงมาอีกด้วยนะคะ คุ้มมากเป็นไม้นอกตู้ค่ะมีหัวแล้ว อันนี้จะเป็นอินทรรังสรรค์นะคะอินทรรังสรรค์ไม้ใบแข็งค่ะตัวนี้นะคะเผื่อใครสนใจฟอร์มหกนิ้วนะคะแบบเป็นไม้มีหัวนั่นเองนะคะถ้าสำหรับต้นนี้นี่ นะคะ นี่ค่ะมีสองต้นคู่นะคะมีหัวแล้วใครสนใจนะคะอินทราลังสรรค์นะคะฟอร์มนี้นะคะมีหูเรียบร้อยนะคะนี่ หนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะอินทราลังสรรค์ค่ะไม้เก่านะคะ อันนี้จะเป็นจบพระนครนะคะจบพระนครมีหน่อแล้วนะคะนี่ใครสนใจอันนี้ก็ขออยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยสามสิบบาทนะคะจบพระนครใบใหญ่มากนะคะแล้วลายเขาก็กัดมาแล้วเต็มที่เลยนี่ค่ะ อันนี้เห็นหัวเลยนะคะฝนมันตกชะหน้าดินไปอันนี้คือหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์ต้นนี้นะคะใครรับหนูขออยู่ที่เอาไป ขอหกสิบบาทละกันนะคะหกสิบบาทสำหรับหยดเลือดนางพิมพ์ฟอร์มนี้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะที่แบบเดียวกับเมื่อวานที่หนูถ่ายให้ชมนะคะเขาจะเป็นแบบว่าพื้นเข้มๆแล้วก็กัดลายชมพูลายขาวนะคะตัวนี้ก็สวยลูกไม้ตัวนี้ค่ะนี่นะคะ อันนี้ใบเป็นรูเลยหนูไม่แน่ใจว่าหนอนหรืออะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นไม้นอกตู้นี่เป็นรูหมดเลยนะคะเสียดายแต่ว่าอันนี้เป็นไม้กระดูกที่เข้มชัดเจนมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑล นี่สวยมากนะคะแดงดีมากเพชรมณฑลตอนนี้ต้นลูกยังมีแบ่งนะคะใครสนใจจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเพชรมณฑล นี่ค่ะ อ๋อแล้วก็ชายชนนะคะใครสนใจงานหัวหรืองานกระถางชายชนนะคะสามารถทักมาสอบถามได้เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เขามีแบ่งอยู่นะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนี่อันนี้จองถนนนะคะหนุมานจองถนนอ่าไซส์ที่มีหัวแล้วก็เป็นฟอร์มกอจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะใบอาจจะไม่ดกเท่าไรแต่เขามีหัวแล้วนะคะหนุมานจองถนนจะออกกัดแดงๆนะคะนี่อันนี้ก็ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร นี้คังจินดาฟอร์มกอคุ้มมากนะคะแน่นมาก หูหลายต้นเลยนะคะใครรับนะคะเอาไปอัพกระถางได้นะคะพักไม้สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีกระถางเดียวนะคะฟอร์มกอสวยๆเลยชื่อเพาะนะคะคังจินดาค่ะเป็นเจ้าจักรพรรดิแบบด่างนะคะแบบด่างอันนี้ก็ให้ไปราคาห้าสิบบาทใครอยากได้ไปปลูกกับฟอร์มไม่ด่างก็ได้นะคะเขาอยู่ด้วยกันได้ทรงใบเหมือนกันเลยนะคะนี่นะคะพาชมอันนี้เป็นนางวิชุดานะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะซ้ายมือ นี่อันนี้ก็ใช่ค่ะลูกไม้เหมือนกัน นี่นะคะสีจะออกม่วงชมพูอันนี้จะเป็นพราวนะคะพราว นี่สวยมากนะคะไม้ตัวนี้ก็จะมีไม้หัวแบ่งเหมือนกันนะคะสำหรับพราว เขาจะเป็นเม็ดชมพูกัดนะคะอันนี้มีลูกค้าชอบหลายท่านเลยนะคะเมืองนอกก็กำลังต้องการเนี่ยค่ะเผื่อใครอยากได้ไปปลูกบ้างนะคะสีก็จะสวยนะคะเป็นจุดๆนะคะ อันนี้หยาดฝนค่ะหยาดฝนใบยาวเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเหลืองวันชนะนะคะเหลืองวันชนะ สวยมาก อันนี้ม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการจะเป็นพื้นเข้มๆแล้วเม็ดชมพูเขาจะตัดมาชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะตระกูลไก่นะคะอันนี้ก็ไก่ฮาวายเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นอีกกอหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ลูกไม้นะคะใครจำลูกไม้ต้นนี้ได้บ้างนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ผสมมาจากพรพระร่วงนะคะแต่จะเป็นไม้ใบออกสีเพิงๆนะคะ นี่สวยมาก หงดารุณนะคะหงดารุณไม้ใบยาวค่ะเป็นไม้กัดสีนะคะสำหรับหงดารุณอันนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะหงดารุณค่ะจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะลืมบอกราคาอ๋อนี่ค่ะใครรอชมต้นกุมภกันรับหอกนะคะเจอพอดีเลยต้นแม่เขานะคะหาอยู่ หลายวันเหมือนกันตอนแรกหนูเจอแล้วนะคะแต่ว่าย้ายที่นะคะนี่กุมภกันรับหอกจะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะสำหรับ สี่นิ้วนะคะสี่นิ้วก็จะเป็นสีเขียวจุดมานะคะนี่กุมภกันรับหอกค่ะไม้เก่านะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะรหัสยอยักษ์นะคะยอยักษ์วันนี้ลงต้นลูกไปตอนกลางวันนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะฟอร์มสี่นิ้วนะคะเผื่อใครสนใจนี่ค่ะ อันนี้แบบฟอร์มสะพรั่งมากนะคะนี่ใครรออยู่กำลังติดดอกนะคะติดดอกติดฝักแล้วนะคะรอฝักแตกนะคะตัวนี้ โอ้อันนี้ก็สวย นี่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีชุดมาแบ่งด้วยนะคะเป็นชุดหัวนะคะใครสนใจนะคะวันนี้มีมาแบ่งทั้งหมดแปดชุดนะคะแปดชุดก็วันนี้นะคะหนูจะขอชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะรวมค่าจัดส่งนะคะใครสนใจชุดไหนก็สามารถเลือกชมนะคะเลือกชุดได้เลยนะคะก็จะได้ชุด ในคลิปนะคะหรือว่าถ้าใคร ไม่ทันนะคะก็จดชุดสำรองไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้มีมาให้แปดชุดนะคะนี่ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมค่าจัดส่งนะคะก็อย่างที่หนูบอกนะคะหนูจะส่งแบบห่อตุ้มนะคะไปทั้งหัวแบบนี้เลยนะคะติดใบไปด้วยแต่พวกนี้นะคะใบมันไปถึงเนี่ยมันจะทิ้งใบหรือเหี่ยวนะคะไปถึงก็ตัดใบแล้วก็ลงปลูกได้เลยส่วนชื่อสายพันธุ์นะคะหนูก็จะเขียนไปให้เช่นเดียวกันนะคะแต่ต้นไหนเป็นลูกไม้ก็บางทีก็จะไม่ได้เขียนไปนะคะเพราะว่าเขาเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ก็คือเขายังไม่มีชื่อนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทีละชุดนะคะเริ่มตั้งแต่ชุดที่หนึ่งเลยนะคะนี่ค่ะนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะคะชุดที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วยอ่าดูทีละต้นเลยนะคะไม้กาบนะคะหนึ่งต้นจะเป็นกาบแข็งแรงอ๋อลืมบอกนะคะอันนี้เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดนะคะเขาก็เลยมีลงหัวแล้วแต่ใบจะไม่ดกนะคะเพราะว่าเป็นไม้นอกตู้เพิ่งปีดมานะคะอันนี้เป็นไม้กาบค่ะสีออกแดงน้ำตาลแดงเลือดหมูนะคะมีหัวแล้วแบบนี้นะคะต้นที่หนึ่งอยู่ในเซตที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะมี อันนี้เป็นสีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะหนึ่งต้นนะคะนี่ ได้อยู่ในเซตที่หนึ่งด้วยแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะสีสวยมากนะคะสีเขาจะออกแบบว่าเปิดเปิดนะคะมีเปิดชมพูเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะมีเม็ดนิดหน่อยนะคะหัวสวยด้วยนี่ค่ะก็จะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะมีเก็บเงินปลายทางนะคะโอนก็ได้ปลายทางก็ได้ค่ะต่อไปชุดที่สองนะคะชุดที่สองก็จะมีอันนี้จะเป็นไม้เก่านะคะใบยาวมีชื่อว่าสอนรักนะคะสอนรักแล้วก็อ่าสอนรักเดี๋ยวเอาสอนรักให้ดูก่อนนี่ค่ะหัวประมาณนี้นะคะสอนรักมีหัวทุกต้นค่ะไม้ที่จัดชุดให้นะคะหัวเล็กหัวน้อยแล้วแต่อ่าไซส์นะคะบางต้นก็ใหญ่นะคะนี่มันแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะบางพันธุ์เขาจะห่วงหัวนะคะนี่อันนี้สอนรักนะคะเซตที่สองแล้วก็จะมี อ่าอันนี้นะคะวันนี้ขออนุญาตใส่ถุงมือเช่นเดิมนะคะเพราะว่ามันคันนะคะถ้าเราโดนยางเขาโดยตรงอันนี้ก็จะเป็นรัตนสินนะคะหนึ่งหัวนะคะแล้วก็จะมีอันเนี้ย หนูล้างมาแล้วหนูทำป้ายชื่อหายนะคะเป็นนี่ค่ะเป็นบอนเก่านะคะก็เอาไปลุ้นได้เลยนะคะอันนี้อยู่ในเซตที่สองนะคะเซตที่สองคุ้มนะคะคุ้มทุกชุดเลยเพราะว่าวันนี้จัดโปรให้ราคาพิเศษอีกแล้วนะคะชุดที่สามนะคะชุดที่สามก็จะมีทวีราบหน้าม่วงนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะหนึ่งต้น นี่ค่ะหัวประมาณนี้ทวีราบหน้าม่วงนะคะแล้วก็จะมีอ่าอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลูกไม้นะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะก็จะเป็นเปิดเปิดเม็ดแดงนะคะเป็นไม้ใบไทย นี่หัวโตแล้วเหมือนกันนี่ค่ะ หนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นชายชนนะคะหนึ่งต้นนี่หลอดป้ายมานะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่สามค่ะต่อไปชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่ก็จะมีอินทรรังสรรค์นะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ อินทรรังสรรค์เป็นหัวนะคะอันนี้หนึ่งต้น นี่แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะออกใบชมพูม่วงๆนะคะหนึ่งหัว ยังไม่หมดนะคะมีคุ้มทรัพย์อีกหนึ่งหัวนะคะจัดอยู่ในเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ นี่ ต่อไปชุดที่ห้านะคะชุดที่ห้าอันนี้ก็เดี๋ยวไล่ดูทีละต้นเหมือนกันนะคะอ่ามาดูต้นแรกเลยหนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกเดี๋ยวเขาจะกัดลายมาด้วยนะคะนี่หนึ่งต้นหนึ่งหัวนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้นะคะอันนี้จะออกสีชมพูอมม่วงนะคะสีหวานๆเลย นี่ค่ะ หนึ่งต้นนะคะ โอ้นี่ค่ะหนึ่งหัวนะคะหนึ่งหัวแล้วก็จะมีพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูหนึ่งต้นเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในเซตที่ อ่าห้านะคะเซตที่ห้าต่อไปชุดที่หกนะคะชุดที่หกนี่ เดี๋ยวจะให้ดูหัวด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเมืองจันทร์นะคะเมืองจันทร์ นี่ต้องค่อยๆจับนะคะเดี๋ยว ใบจะหักเดี๋ยวจะไม่รู้พันธุ์อะไรซะก่อนนะคะเมืองจันทร์จะสีแดงๆนะคะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมี อันนี้ไม้เก่านะคะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระยาพันวังหรือเท้าพันตานะคะหนูขออนุญาตขายในนามไม้เก่าแล้วกันกลัวบอกชื่อไปผิดนะคะต้นนี้นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เลยนะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้กัดแดงนะคะกัดเอ้ยกัดชมพูขาวนะคะหัวใหญ่มากนะคะต้นนี้นี่มีลายหน่อแทงมาเลยนะคะอยู่ในเซตที่เซตที่หกนะคะเซตที่หก นี่ ต่อไปชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดอันนี้จะมีอ่าสามสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะชุดที่เจ็ดก็จะมีนางกิรินีเทวีนะคะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีทวีราบหน้าม่วงนะคะหนึ่งต้นยังไม่หมดค่ะมีกัญญาวัชระแบบไม่ป้ายนะคะแบบไม่ป้ายหัวใหญ่มากนะคะนี่แบบไม่ป้ายนะคะหนึ่งหัวนะคะหนึ่งต้นโอ้หลายต้นเลยนะคะนี่ค่ะเอาไปเลยนะคะหัวติดกันนะคะหนูไม่แยกออกค่ะนี่นะคะ โอ้คุ้มมากนะคะอันนี้เป็นเซตที่ เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดอ่าอันนี้เซตที่แปดนะคะเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะ นี่ก็จะมีริมขอบฟ้านะคะหนึ่งหัวนะคะริมขอบฟ้า นี่ค่ะ โอ้เขียวเต็มเลยนี่ค่ะริมขอบฟ้านะคะแล้วก็จะมี อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะหนึ่งหัว นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะลายสวยมากนะคะ นี่หนึ่งหัวโอ้อันนี้ก็มีเขี้ยวเหมือนกันนะคะใครสนใจชุดไหนนะคะอันนี้ชุดที่แปดนะคะสนใจชุดไหนจดชุดจดอ่าเขาเรียกอะไร จดชุดนะคะจดชุดไว้อย่างเดียวก็ได้ค่ะแล้วก็จดสำรองไว้นะคะเผื่อว่าชุดที่เราต้องการไปแล้วนะคะวันนี้มีมาแบ่งแปดชุดเท่านั้นนะคะหนูล้างให้ไม่ทันค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะหรือจะสั่งพร้อมไปกับบอนสีที่ขายทั้งกระถางก็ได้นะคะที่ขายเป็นต้นก็จะคุ้มเลยนะคะส่งไปกล่องเดียวกันนะคะนี่สำหรับไม้หัวก็วันนี้มีประมาณนี้นะคะสนใจชุดไหนชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบรวมค่าจัดส่งปลายทางหรือโอนแจ้งได้เลยนะคะก็จัดโปรให้คุ้มนะคะเพราะว่าถ้าพี่ๆหารเฉลี่ยต่อต้นนะคะคุ้มมากแล้วยิ่งเป็นไม้หัวนะคะเอาไปฝังยังไงก็ไม่ตายค่ะเพราะว่าเวลายุบลงหัวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะคะก็วันนี้นะคะขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะโปรพิเศษไม้ชุดนะคะก็จะมีมา เรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่บ่อยเท่าไหร่ใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มีโปรพิเศษมาให้เรื่อยๆ ไม้ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ๆสามารถแกะนะคะเอาไว้แดดลำไรแสงส่องถึงนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอาไปไว้ในห้องน้ำนะคะ หลายท่านเลยนะคะ เอาไปไว้ในห้องน้ำมันจะทำให้บอนทิ้งใบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าในห้องน้ำมันไม่มีแสงเพียงพอ แถมมันอบด้วยนะคะ ใครสนใจหรือว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีก็สามารถติดตามชมคลิป หรือว่าโทรมาสอบถามทักมาสอบถามได้นะคะ หนูยินดีนะคะ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ